เรียบรบกวนขอไปเลยเลย
โอ้ยโอ้โห
ขู่ด้วยนะ
ไม่ตายหรอกพี่พี่เอง
ก่อน มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ลองดูได้ไหมครับพี่พิมพ์พี่พิมพ์ลองดูไหม
ไม่อันนี้ไม่เป็นไรถ้างูเดี๋ยวพี่ยังได้อยู่งูเห่านี้ยังไม่เคยลองเนาะ
เอาใหญ่เลยนะ
โอ้
ดูนะครับเด็กๆตอนนี้อย่าเป็นการลอกเลียนแบบที่อุบลเราสั่งอุดร
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่เอากูเป็นโล่ตลอดเลย
เฮ้ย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 
แรงจังเลยพี่ พี่โบเป็นไร พี่โบ
แม่สุดยอดจริงนะครับ วิธี
เกมที่โต๊ะมันจะช่วยอะไรเกมได้ว่ามันก็กัดรอบโต๊ะ
นี่วิธีจับนี่
อ๋อนี่คือวิธีการจับเหรอครับ
นี่มันอยู่อ่ะ
แล้วพี่ไม่
ทำให้ดูหน่อยพี่
เอ๊ะแล้วเขาไม่แว้งกัดข้างหลังอ่ะพี่
ไม่เยี่ยมแบ็คดูเยี่ยม แบ็คกินแน่ดูง่ายยังไง
โอ้โห
โอ้ยมีอยู่ในถุงอ่ะ
อย่า
มันอาจจะเป็นนิดนึงเพราะว่าคนเยอะ
อ๋อ
อ๋อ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 
เดี๋ยวเวลาที่พวกเวลาเจองูเห่าครับเจอจริงๆแล้วปฏิกิริยานิ่งๆ
อ๋อมันมาทางผมแล้วเนี่ย
ครับเจอนิ่งๆปุ๊บเวลาเขาเลื้อยก็ไม่มีอะไรการขยับเป็นการที่
อ๋อถ้านิ่งเขาก็จะนิ่งตาม
เขาตกใจ
ตัวลองยิง
กัดนะดิ
พอเขาอยู่รู้สึกอยู่สักพักก็จะลดแม่เบี้ย
เกมมันจะไปไหนเนี่ยอยู่
แต่คนตกใจเขาชักขาพวกโดน
มันมาจริงเนี่ย
พอคนโดนกัดบางทีว่ามาจากไม่เห็นนะครับการไม่เห็น
เหยียบเขาอะไรอย่าง
เหยียบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับโดน
น้องอย่าขยับครับน้อง <laughs>
ถ้าเราไม่ขยับ
ก็ไม่อยู่แต่ถ้าเราขยับปุ๊บ
มันเป็นหมาน่ะ ทันที
เนี่ยทันที
อ๋อโอ้โห
ทันที
มันจะพลิกไปนู่นเลยครับ
แต่สวยอ่ะ
พลิกไปหา
ไม่เคยเห็นระยะใกล้ขนาด
เอ๊ะโดยปกติเขาจะไม่ฉกเลยใช่ไหมครับ หรือว่า
ไม่คือจริงๆฉกเลยไม่ฉกเลยเนี่ยจริงๆถ้าเจอถ้าอะไรขยับอะพฤติกรรมแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ต่อไปนี้จะเป็นการจูบงูโชว์เอาเชิญพี่ จูบหลังงูโชว์ครับ
โอ้โห
ผมไปดูที่อุดรเขาก็อย่างนี้แหละพี่
ไอ้ฟู่ฟู่ออกมานี่คือลมมันเหรอ
เป่าไว้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอไล่มนต์บนหัวมันอะแม่เบี้ยมันก่อนไม่ใช่เหรอ
พี่โบไปนี่
เนี่ยเขาจะโยกตามพฤติกรรมที่เราเห็นเขาเห็นภาพเคลื่อนไหว
ยอมเล่นได้แต่งูเห่าอย่างเดียวเดี๋ยวได้กับมันมันมีพิษ
มันมีพิษ มันมีพิษ คนที่ไหน
เฮ้ยมันมองตามผม
เรียบร้อยพี่เจมส์
15 นาทีนะเฮ้ย
โอเคครับผม
มันจำละเดี๋ยวมันจะไปหาเจมส์
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่
กระสอบห้าอะไรนี่มาลูกไป
เอาไอ้
เข้าบ้าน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 เร็ว
แหมเข้าบ้านเข้าบ้านนึกว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว
เออ โอ้ย
พี่ระแวงยัง อันนี้งูธรรมชาติเลยไหม
ธรรมชาติครับจับมาจากเนี่ยแหละบ้านเขาบ้านคน
โอ้โห
งูก็ไม่ฉกเลยเนาะ
เออ มันไม่ฉกเลยนะ
มันไม่ฉกเลย
แต่ทำไมเราเหมือนเรา
จริงๆสับครับ